โลกนี้นั้นกว้างแค่ไหน ชีวิตมีทางแยกเท่าไร อ่านหนังสือเป็นกองกองแต่มันยังงงงก็รู้มาแต่ไม่เคยเข้าใจ โว้ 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 ประสบการณ์มีขายที่ไหนบ้างโว้โว้ โว้ บอกฉันทีใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคืออะไร อย่างนั้นก็คงต้องแลกต้องลองให้รู้ไป มันจะแสบจะร้อนจะร้ายจะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักครั้งสักวันคงเข้าใจ ยิ่งรักก็ยิ่งผิดหวังยิ่งไปลงมากก็ยิ่งหลงทางแต่ไม่เจอคงไม่จำไม่ทำคงไม่เป็นขอโดนเต็มๆเลยแล้วกัน โอ้โห ประสบการณ์มีขายที่ไหนบ้างโอ้โห ไม่เห็นมีใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคืออะไร อย่างนั้นก็คงต้องแลกต้องลองให้รู้ไป มันจะแสบจะร้อนจะร้ายจะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักวันสักวันคงเข้าใจ ใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคืออะไร อย่างนั้นก็คงต้องแลกต้องลองให้รู้ไป มันจะแสบจะร้อนจะร้ายจะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักครั้งสักวันคงเข้าใจ ก็หวังว่าคงสักครั้งสักวันที่ฉันนั้น ได้เข้าใจ ใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคืออะไร อย่างนั้นก็คงต้องแลกต้องลองให้รู้ไป มันจะแสบจะร้อนจะร้ายจะแรงแค่ไหน หวังว่าคงสักครั้งสักวันคงเข้าใจ ก็หวังว่าคงสักครั้งสักวันที่ฉันนั้น ได้เข้าใจ
ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายนะครับ เรานำ2-0ในครึ่งแรก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อมากที่เรา จะต้องมาเสีย 3 ประตูแค่ภายใน 45 นาที ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ รับได้ค่อนข้าง ยากนะครับ ก็วันนี้เราเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับ ลูกสุดท้ายที่เสียก็คือ วันนี้ positioning การยืนของกรรมการไม่ดีเลยนะครับ การเล่นของเราเนี่ยนะครับ จากจังหวะที่เสียเนี่ยเสียฟรีคิกเนี่ยนะครับ เป็นลูกที่เราควรจะได้เล่นต่อเนื่องแต่ว่ามันคือ positioning ของกรรมการกับตัวไอ้นักฟุตบอลเรานะครับ มันไปทับกันเสร็จแล้วทับกันปุ๊บพลาดเสียบอลนะครับชาลีพลาดเสียบอลปุ๊บเราโดนฉกเข้าไปดักลาสนะครับดักลาสก็หักเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวแบ็คเราตัวปีกเราลงมาไม่ทัน อันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรที่ น่าเสียดายมากแต่ก็ต้องชมเฮเบอร์ตี้วันนี้เป็นนักฟุตบอลที่สุดยอดจริงวันนี้มันทำ2ลูกได้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็วันนี้ถือว่านักฟุตบอลทุกคนของราชบุรีมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันเล่นแล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายก็ยกสปิริตให้ส่วนวันนี้ทีมเชียงรายยูไนเต็ดเราก็เล่นเต็มที่สุดแล้วนะครับวันนี้เราก็โชคร้ายนะครับโชคร้ายมากวันนี้เราทุกคนสู้วันนี้ทั้งเรนันทั้งอาซัมซาวพยายามช่วยกันยิง3ลูกแต่ว่า ก็ไม่พอนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราโชคร้ายมากนะครับเรามีจังหวะที่จะได้ 3-0 แล้วแต่ว่าพอเราไม่ได้ปุ๊บจังหวะกลับไปโดนสวนเป็น 2-1 นะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ต้องเดินหน้าแล้วก็ต้องเดินไปกับมันให้ได้นะครับไปเจอกับ BC นะครับเป้าหมายน้อย1แต้มต้องทำให้ได้นะครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้3แต้มนะครับเราจะต้องมีวิธีเล่นกับเขานะครับวันนี้อาจจะยังเป็นช่วงที่ยังกระท่อนกระแท่นที่จะกลับมาก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับวันนี้ต้องมีการแก้ไขหลายอย่างที่เราจะต้องจัดการให้ได้ครับผม
ครับก็วันนี้ก็ ผลงานวันนี้นะครับก็เสมอราชบุรีไป3-3นะครับจากที่เราขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็ ขึ้นนำประตูห่าง 2-0 มา 2-1 3-1 แล้วก็มา 3-2 แล้วก็โดน 3-3 ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับวันนี้ผมว่ามีหลายอย่างครับมีหลายอารมณ์ที่เป็นเกมเกมหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบเสียดายที่สุดในตั้งแต่เราเล่นมาในฤดูกาลนี้นะครับเราใกล้เคียงกับการเป็นผู้ชนะ นะครับแล้วก็ แต่ก็ต้องกลับไปแก้ไขครับอีกหลายอย่างนะครับวันนี้จะมีลูกยิงสวยๆความ จาก open play หลายๆลูกนะครับแล้วก็มีลูกที่เราได้จากลูกฟรีคิกแล้วก็อาซึมเซาโหม่งเข้าแล้วก็ลูกยิงสุดสวยจากเรนัน นะครับ แล้วก็แต่ว่าลูกที่เราเสียไปทั้ง2ลูกเนี่ยมันเสียง่ายเกินไปนะครับถ้าลูกแรกที่โดนตัดทะลุช่องไปนะครับแล้วก็เขาหลุดเข้าไปยิงเดี่ยวๆกับโกนะครับแล้วลูกที่2เราลุมอยู่ 3-4 คนนะตรงนั้นนะครับแต่ปล่อยให้เขายิง นะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายที่เราโดนตีเสมอเนี่ยก็เป็นฟรีคิกที่เขายิงได้ดีจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ เสียดายมากๆครับมันเหมือน เราเสีย2แต้มไปในบ้านตัวเองนะครับแต่ก็ยัง ในที่ผมไปดูคู่อื่นมาเนี่ยก็คู่อื่นก็ในหัวตารางเกือบทั้งหมดนะครับก็เสมอแล้วก็มีแพ้ก็ ในหมดแมตช์การแข่งขันสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่6นะครับก็เหลืออีกเกมนึงจะหมดเลกแรกแล้วนะครับไปเยือนกับเทโรนะครับเราก็หมายมั่นปั้นมืออย่างน้อยๆเราจะต้องมีแต้มจากที่เราเจอ BC เทโรให้ได้นะครับวันนี้ก็ สิ่งที่เราต้องกลับไป ติวเข้มที่สุดเลยนะครับก็คือลูกการป้องกันในแนวรับนะครับวินัยในแนวรับแล้วก็สมาธิไม่ว่าจะเป็น5นาทีแรก10นาทีแรกของแต่ละครึ่งเวลานะครับผมว่ามันก็เป็น เราไม่ชนะใครมา2นัด นะครับผมว่ามันยาวนานเกินไปเราต้องรีบกลับมาให้ได้ให้เร็วที่สุด นะครับก็วันนี้ก็อยากจะขอโทษแฟนบอลทุกคนครับที่เราไม่ได้3แต้มอย่างที่เราหวังอย่างที่ทุกๆคนหวัง นะครับแล้วก็ทุกคนก็มีสิ่งที่ต้องกลับไปทำกลับไปแก้ไขเยอะ นะครับวันนี้มันจบแล้วครับก็เงยหน้านะครับแล้วก็แมตช์หน้าเจอเทโรตามไปเชียร์กันเยอะๆวันนี้ขอบคุณมากครับกับแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจเราเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ